สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับผมอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆในเกม Ranger นะครับชีวิตเป็นยังไงกันบ้างนะหลังการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะครั้งใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับคือหลักๆแฝงคลิเนี่ยไม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมีเจ็บตัวเจ็บใจกันจำนวนมากนะผมเข้าใจครับเพราะว่า ตัวแฝงคลิเนี่ย ID ผมเนี่ยทุก ID นะครับที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น 9 ดาว max หมดแล้วบาง ID ก็เป็น 9 ดาวบวก3นะแต่ว่าก็ต้องไปให้สุดนะผมเชื่อว่าหลายคนแบบเฮ้ยตั้งใจปั้นแบกอะแล้วทำไมแบบตัวเกมทำแบบนี้นะซึ่งผมก็หยอกๆนะอันนี้คือหยอกๆนะที่บอกว่าอย่าโทษที่เขาไม่กลับมาโทษตัวเองดีกว่าที่ยังไม่ลืมครับคืออย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวเกมเนี่ยเขาต้องการปรับสมดุลอะเชื่อว่าคำว่าสมดุลเนี่ยมันไม่มีในเกมนี้อยู่แล้วนะก็แล้วแต่มุมมองครับคือเขาต้องการวางแผนพัฒนาระยะยาวนะครับแล้วก็ต้องการให้ทิศทางการเล่นนะครับการจัดทีมเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นมันก็คือมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่โอเคแหละนะครับว่าทางแฝงคลิเนี่ยมันเป็น god อะนะครับเราใช้ god ในโหมดต่างๆนะครับหลักๆก็แบก PVP เกมนั่นเองครับเล่นหอคอยด่านบอสนะครับด่านยากต้นๆนี่ถือว่าคลิช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วก็ raid boss อันนี้สำคัญ raid boss เนี่ยเราทำ damage กระจุยกระจายเนี่ยเพราะว่าแฝงคลิคือเขาใช้กันหมดนะครับบนทงบน top เนี่ยใช้กันหมดไม่มีใครไม่ใช้นะครับพอปรับแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาปรับตัวกันด้วยนะครับแล้วก็สำคัญก็คือจุติยากมากของผมเนี่ยพวก ID รองๆเนี่ยผมเก็บจุติยากมากเพื่อที่จะเอามาปั้น Ranger บ้างบางทีตีบวกเวลนะครับหรือว่าเอามาอัปเกรดร่างเนี่ยผมใช้ค่อนข้างจะเยอะมากสุดท้ายนะเราเจอเหมือนกันนะครับผมเองก็เจอเหมือนกันนะเราจะต้อง move on ครับแล้วก็ผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ เปิด Ranger ตัวใหม่กันดีกว่าตัวใหม่ใช้ดีนะครับถ้าใครต้องการเปิดกาชานะ Ruby หมดตัวกาชาหมดขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ร้านค้าเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ 100% ครับร้านค้าเปิดให้บริการเติมเกมมากว่า 5 ปีนะแล้วก็จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะในเกม Ranger นะครับซึ่งนะครับถ้าเป็น Android มีบริการนะกดรับแพ็คทักแชทสอบถามไปที่ร้านค้าก่อนนะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ร้านเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ 100% นะใครสนใจก็รีบไปเติมไปเปิดกันได้เลยนะครับ โอเคครับแฝงคลิที่เอาออกไปแล้วนะครับก็บอกไปแล้วว่าด้วยแผนการพัฒนาตัวเกมเนี่ยที่ระยะยาวนะครับแล้วก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า เกม Ranger เนี่ยถือว่าเป็นเกม the แบกเกมหนึ่งนะใช้คำว่าเป็นเกม the แบกเกมต้นๆของค่ายไลน์นะครับฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาของเขาเนี่ยก็ต้องการวางแผนพัฒนาระยะยาวทุกครั้งที่มีการอัปเดตมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับต้อง ต้องมีคนที่ไม่ชอบจำนวนมากตอนนี้กระแสกดๆเต็มไปหมดนะแต่ไม่ซีเรียสครับ feedback ได้เลยเต็มที่นะครับเพราะว่า อย่างคลิปผมอย่างนี้หรือไม่ก็ที่เพจทางการเนี่ยเอาตรงๆนะคือผมต้องการ feedback ไม่ใช่คำด่ากดได้นะครับแต่ด่ามันก็ไม่มีประโยชน์เราต้องการ feedback นะครับว่าแบบต้องการให้ระบบมันเป็นยังไงนะครับข้อมูลทุกอย่างแน่นอนครับทั้งคลิปนะของ creator ต่างๆนะครับที่เพจทางการเนี่ยก็จะถูกรวบรวมไปยังผู้พัฒนาว่าแบบเฮ้ยจุดไหนเนี่ยที่จะเอามา adapt นะครับมาปรับปรุงให้แบบว่ามองไปในทิศทางผู้เล่นด้วยนะครับไม่ใช่เป็นทิศทางของผู้พัฒนาอย่างเดียวนะครับแต่แฝงคิดเนี่ยคือก็ต้องยอมรับแหละว่ามันไม่ควรจะมีมาตั้งแต่แรกพอมีปุ๊บเนี่ยคนก็ต้องการเปิดหาแล้วก็สุดท้ายก็ปั้น9ดาว max เพื่อที่จะมาแบกแล้วพอมาทำแบบเนี้ย พูดตรงๆมันก็มีความเสียความรู้สึกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องใช้ไปในทาง skill นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับเดี๋ยวทีมเนี้ยของผมยังไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวรีวิวไปวันพรุ่งนี้ครับของผมก็ต้องมีการปรับตัวมีการปรับทีมนะเพราะว่าณตอนนี้เอาตรงๆนะทิศทางมันก็มีเรื่องที่ดีอยู่ด้วยนะครับนะก็คือเรื่องของทาง combo อย่างเงี้ยตัวเก่าๆนะครับก็มีการนำกลับมาใช้ได้บ้างนะครับเพราะว่าทิศทางตอนนี้คือมันเริ่มกระจายไปแล้วจริงๆนะครับคืออย่างพวก เปลี่ยนร่างครับ summon เปลี่ยนร่างอันนี้คือใช้ดีอย่างชัดเจนอันนี้มันเป็นเรื่องของ patch นะผมบอกไปแล้วว่าจริงๆเขาไม่ได้เจาะจงไว้ที่ Ranger ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเขาก็มองไปที่การอัปเดตแบบภาพรวมแน่นอนครับว่าทุกๆ patch เนี่ยมันจะต้องมีตัวที่ได้รับอานิสงส์ในเรื่องที่ดีนะครับหรือว่าในเรื่องที่ร้ายก็มีนะครับมันก็ต้องกระจายกันไปนะ ส่วนทาง combo ความสามารถนะครับ คือตอนนี้มันใช้ได้แบบหลายทิศทางแล้วจริงๆครับไม่ว่าจะเป็น ตัวหนืดและหนืดครับตัวหนืดและหนืดเขาก็ buff ก็ nerf วนไปอยู่เรื่อยๆนะฉะนั้นทิศทาง meta ตรงนี้เนี่ยมันเป็น meta หลักนะครับตัวหนืดและหนืดนะครับแล้วก็พวกหยุด5วินาทีนะครับกับเพิ่มได้ 1,000 อันนี้มันเป็น combo ทางเสริมนะเพราะว่าเพิ่มได้ 1,000 เนี่ยเขามักจะใช้กับทางแร่หนืดกันส่วนหยุด5วิธีเนี่ยก็มักใช้กับตัวหนืดแต่ว่าปัจจุบันจริงๆเนี่ยมันกระจายแล้วอ่ะมันใช้มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะ combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้ฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าสำหรับคนที่แบบมี Ranger หลายตัวแต่ถ้าเกิดมีน้อยเนี่ยอันนี้เข้าใจจริงๆก็ต้องใช้แบบนั้นนะตามสภาพนะก็คือต้องทนรับ meta กันไปนะว่าแบบเอ้ยเป็นแบบไหนมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยคือตัวโหดๆเริ่มมาอยู่ตรงนี้กันเยอะอ่ะตรงนี้จุดหนึ่งนะเรื่องของ PVP นะครับ bot โหด bot กลางครับเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลเกมเนี่ยเขาทำมาเป็นปีแล้วนะครับก็คือเรื่องของ bot นะครับ bot เกมตั้งรับเนี่ย bot เกมตั้งรับนะครับ ในลีกที่สูงขึ้นมันจะโหดมากขึ้นแต่ว่าณตอนนี้จริงๆเนี่ยแถวๆลีกทองเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่าตัวโหดๆเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาไม่ขยับไปเพชร บางคนมองข้อดีจุดหนึ่งก็คือเรื่องของคะแนนลีก PVP มันก็จะไม่เฟอร์มากอันนี้คนเล่นมานานรู้กันอยู่แล้วว่าเกณฑ์คะแนนที่ดูในเกมไม่ได้ดูไม่ได้เราดูคะแนนจริงว่ามันเฟอร์หรือไม่เฟอร์พอไม่เฟอร์ปุ๊บเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ดีในการที่จะเล่นดันลีกข้ามลีกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูทีมนี้นะ combo เพิ่มได้ 1,002 ตัวนะครับจะรอดไหมนะครับ นะครับคือมันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่ในนั้นครับอย่าง PVP เนี่ยคือผมเข้าใจเลยว่าคนที่ชอบเล่นเองแล้วไม่ผ่าน <laughs> ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ได้นะครับบอทนะครับแม้ว่าเราจะดูเกียร์ได้นะครับบางทีดูเกียร์แล้วแบบเฮ้ยเกียร์ไม่ได้โดนแน่นอนนะไม่ได้8ดาวนะครับเกียร์ก็ไม่ได้โหดมากเมื่อเทียบกับเกียร์ทีมเราน่าจะสู้ได้นะปรากฏว่าเละครับตีไม่ตายอันนี้เป็นเรื่องของบอทนะ มีผลแน่นอนครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะเรียกว่า บอทบังคับแพ้สมัยยุคซีซั่นแรกเลยเราเรียกกันแบบนี้จริงๆว่าบอทบังคับแพ้นะครับก็คือเราตีมันไม่ตายนะครับ อันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมตินะสมมติว่าแบบทีมเรามันชนะทางจริงๆชนะธาตุอะไรประมาณนี้นะครับมันก็โอเคนะครับก็เป็นเรื่องของการคัดทีมอะไรก็ว่ากันไปนะ ครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่บางคนก็ชอบอย่างผมเนี่ยเอาจริงๆนะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบให้บอทโหดๆแต่ว่าก็ไม่อยากให้โหดแบบน่าเกลียดจนเกินไปอยากให้โหดแบบว่าเฮ้ยใช้ไอเทมดีๆหน่อยนะครับตามสภาพจริงๆนะครับคือบอทต้องบอกแบบนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยในตอนที่บอทโหดมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครติดตามในยุคแรกๆเลยเนี่ยผม ทำคลิปหรือยังไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วคือบอทผมเคยทำคลิปนะครับน่าจะทำคลิปน่าจะทำช่องแล้วนะครับเคยทำคลิปว่า cooldown มันเท่านี้แต่พอเรานับจริงๆอ่ะมันปล่อยไวกว่าปกติหรือทีม A กับทีม B นะครับกว่าทีม A จะสลับเป็นทีม B ใช่ไหมมันต้องใช้เวลา 3-4 วิใช่ไหมแต่ตัวทีม B ปล่อยออกมาทันทีทีม B ปล่อยคู่มาปล่อยกับตัว A นะครับทีม A ทีม B ปล่อยพร้อมกันเฉยเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เรื่องของบอทเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วมันสามารถที่จะโกงได้ตามปกติไม่ใช่โปรนะบอทไม่สามารถที่จะโปรได้เกมนี้ไม่สามารถที่จะตั้งบอทให้โปรได้เป็นเรื่องของผู้พัฒนาว่าเขาตั้งค่าบอทตั้งค่า AI เอาไว้ยังไงนะครับ โอ้เนี่ยทีมโหดนะเดี๋ยวดูเกียร์หน่อยดีกว่าดูเกียร์หน่อยดีกว่านะ จะได้รู้ครับว่าแบบเฮ้ยเจอทีมแบบนี้ จะเป็นยังไงนะครับโอเคนะไม่ค่อยมีโดนแน่นอนสักเท่าไหร่ โอเคแบบนี้น่าจะพอสู้ได้นะครับคือพอบอทเกมตั้งรับโหดเนี่ย สำหรับผมชอบเพราะว่าผมจะไม่ค่อยได้เล่นเองเท่าไหร่ก็จะพึ่งเกมตั้งรับคือตอนนี้เรียกได้ว่าตั้งรับคือแบบว่าโหชนะแบบ ชนะเยอะมากนะครับเอาจริงนะในหลายๆ ID ครับ ตั้งรับชนะเยอะมากจริง ยิ่งมีซ่อนเลนครับอย่างซ่อนเลน ID เนี้ยผมกำลังงงอยู่ผมไม่เจอซ่อนเลนเลยนี่คือชนะติดต่อกันมาหลายทีนะยังไม่เจอซ่อนเลนสักซ่อนเลนเลยนะครับระบบตรงนี้ก็เหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่ามันมั่วไหม บางคนบอกว่าถ้าสมมติเราตีซ่อนเลนเราจะเจอซ่อนเลนไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะแบบรีทิ้งหรือว่าหยุดตีถ้าสมมติหยุดตีออกเกมเข้ามาใหม่มันก็จะไม่ซ่อนเลนแล้วนะครับแต่ว่าพอตีต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไม หายไปเฉยเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันตรงที่ว่าพอเราชนะปุ๊บเนี่ยมันก็คะแนนคูณ2อ่ะคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดแบบ ทีมเราแบบอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในลีกแถวนั้น คือแบบทีมเราโหดกว่าลีกแถวนั้นเนี่ยพอเวลาเรามาเล่นเนี่ยคะแนนมันพุ่งพรวดอยู่เหมือนกันนะมันก็ขึ้นค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันโอ้นี่นะดูตัวอย่างครับ นี่ ดูเกียร์อาจจะไม่โหดมากครับแต่ Ranger ตีไม่ตายครับแถมวิ่งกระจุยกระจายมาอีกครับ ไม่ไหวครับ อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนะว่าแบบเฮ้ยเราดูเกียร์ดูแล้วแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยทั้งที่อันนี้คืออยู่ทองเองนะ โอ้โห ไม่ไหวครับ ก็ยอมแพ้กันไปนะ นะครับคือบางคนเขาชอบตรงที่ว่าอันนี้ยังดีสูงๆนะคือบางคนอาจจะชอบตรงที่ว่าบอทโหดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติบอทมันไม่โหดเลยอ่ะบอทมันกากทุกคนก็ชนะกันได้ง่ายๆใช่ไหมพอชนะง่ายๆเกิดอะไรขึ้นการทำแต้มมันก็เกิดจากการที่คนตีเยอะลงทุนใช้ขนลุงเยอะนะครับมันก็มีความได้เปรียบความได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับในการทำคะแนนทำคะแนนให้มันสูงขึ้นนะครับนะครับคนไม่ตีก็ทำคะแนนไม่ได้นะครับลีกก็ตกใช่ไหมนะครับพอบอทโหดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแบบเอ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ให้บอททำงานบ้างให้แบบให้เราได้แต้มจากบอทบ้างอันนี้ก็จะเป็นมุมของคนที่เขาชอบแบบนี้นะคือแบบว่าชอบที่จะต่อสู้นะครับชอบที่จะแข่งขันก็คือแบบเฮ้ยโหดใช่ไหมเราก็จัดทีมสิจัดทีมใหม่นะครับนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าแบบโอ้โห เกียร์ก็ไม่ได้คือดีเกียร์ก็ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดมากดูนะครับว่าไม่มีโดนแน่นอนสักชิ้นเลย นะครับอัตรา Ranger เขาเก่งRanger เขาเก่งเมื่อเทียบกับทีมของผมเนี่ยที่ เกียร์ถือว่าดีกว่าเราข่มเลยเราข่มเลยนะว่าเกียร์เราถือว่าเกียร์เราค่อนข้างจะดีกว่านะครับลดลงลดแร่นะครับอัปเกรดธาตุนะครับ นะครับใส่ balance เท่าที่มีโตเปาะก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกียร์มีอยู่เท่านี้ก็ต้องใส่เป็นเท่านี้นะ combo ก็เปลี่ยนมาบ้างครับของผมเป็นเพิ่มแร่ 1,000 กับตัวหนึ่ง ก็ใช้นะครับเนี่ยคือสังเกตได้เลยว่าตัวโหดๆลงมาตรงนี้เยอะมาก เอาแบบนี้ดีไหมสำหรับคนที่แบบว่าตัดสินใจว่าแบบว่าเลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้ว นะอันนี้คือแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบซีเรียสอะไรมากมายนะคือแค่แนะนำเฉยๆครับ หนึ่งขาย ID ขายแบบถูกๆเลยเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ ID ในราคาถูกๆครับเอาไปเล่นต่อ นะแบบถ้าตั้งใจแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วเลิกเล่นแล้วเราสู้ต่อไม่ได้แล้วเล่นยังไงก็เหนื่อยเล่นยังไงก็เบื่อนะครับอันนี้คือแนะนำนะถ้ายิ่ง ID สวยๆนะขาย ID เลยครับให้ ID สวยๆเนี่ยได้เปลี่ยนมือไปหาคนที่เขาแบบเฮ้ยอยากจะเล่นอยากจะสู้ต่อนะครับอีกมุมนึงคือถ้าสมมติไม่ขายเอ้ยอยากเก็บ ID ไว้ ตั้งตัวเดียวทำ landmark ไหมทำ landmark เลยนะครับเพื่อที่จะช่วยเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนนี้คือแบบมันเล่นยากจริงผมเองเนี่ยฝีมืออาจจะระดับหนึ่งไม่ได้โหดไม่ได้เก่งมากมายนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลอยู่เหมือนกันคือแบบ ถ้าสมมติไม่คัดทีมตีนะ นะครับไม่คัดทีมตีเนี่ยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยภาคพื้นถึกๆอย่างเงี้ย เกียร์แบบเนี้ยอาจจะดูแบบไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะเดี๋ยวบิน2ตัวไอ้แต่ทีมผมไม่มีตัวกันบินนี่หว่า ขี้เกียจใช้นะตัวกันบินนะตัวบินเนี่ย meta เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มีไม่ใช่ดิ meta ปรับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับบินกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะก็จะมีแค่บางคนที่อาจจะใส่เกียร์ผิดพลาดอยู่ไหมมันก็เลยแบบไม่ค่อยบินไปตีป้อมหยุดตีอันนี้คือเป็นเรื่องของการใส่เกียร์แล้วล่ะนะใส่เกียร์มาตรฐานนะครับก็จะ ดีนะครับ นี่ครับคือลีกที่เราเจออยู่เนี่ยตัวที่เป็นแฝงคลิผมก็เห็นเขาก็ยังใช้อยู่นะ คือแน่นอนครับสภาพมันโดนเปลี่ยนแปลงไปนะครับความถึกที่ปรับลดลงอันนี้ผมยังไม่ฟันธงนะผมใช้คำว่ายังไม่ฟันธงสักเท่าไหร่เพราะว่าอย่างตอนทดสอบเรมเนี่ยก่อนหน้า patch นี้เนี่ยมันก็บางอยู่แล้วมันก็บางลงกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตั้งรับเนี่ยมันไม่มีแฝงนะครับมันจะไปเป็นแฝงในเกมนั่นเองแต่คราวนี้เวลาเราไปเจอบอทโหดผมก็เห็นมันก็ยืนถึกก็เยอะฉะนั้นตรงนี้ผม 50-50 เพราะว่าไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มี อะไรที่แบบบ่งบอกว่า Ranger มันบางลงแบบชัดเจนนะครับอาจจะบางลงนิดนึงก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมทดสอบอ่ะมันบางลงไปก่อนหน้านี้เยอะแล้วนะอย่างตัวเรมนะจะมีแค่แบบตัวเอมิเลียเนี่ยที่ผมรู้สึกว่า ถ้าไม่เจอไฟนะครับมันค่อนข้างจะถึกแล้วก็ยืนค่อนข้างจะนานโหเดี๋ยวนี้เนี่ย แต่ว่าโอเค เดี๋ยวดูนะอันนี้คือเขาพึ่ง Ranger เป็นหลักครับแต่เกียร์คือแบบว่าดีแค่บางตัวเท่านั้นมาเดี๋ยวลองดูนะครับว่าแบบนี้สู้ได้ไหม นะครับใครเลิกเล่นนะไม่ขาย ID ก็วาง Ranger ตัวเดียวดูดีไหมแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าขอพักใจนิดนึงก็จัดทีมเต็มไปเลยนะครับเพื่อที่จะพึ่งบอร์ดเกมตั้งรับกันไป ครับของผมในหลาย ID เนี่ยตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว นะครับ ก็คัดทีมตีเยอะมากขึ้นนะครับคือต้องดูเกียร์แบบละเอียดจริงๆนะครับว่าแบบเฮ้ยเขาใส่เกียร์บางหลายตัวไหมถ้าแบบบางๆแบบไม่กี่ตัว 2-3 ตัวแล้วแบบตัวแบกโหดๆเขาเยอะเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวนะ บางทีก็แพ้นะครับอย่างเงี้ยคัดทีมตีผมมองว่าก็ยังได้ผลอยู่ ประมาณหนึ่งอาจจะไม่เท่าเดิมแล้วอาจจะไม่เท่าเดิมแล้วนะ แต่ก็เรียกได้ว่ามีผลมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีต่อเนื่องดูนะว่าจะเจอซ่อนเลนไหมเนี่ยผมยังไม่เจอซ่อนเลนที่ ID 6 เลยนะครับ ซึ่งอะไรอีกอะ บั๊กหรือเปล่า มีเบี้ยวมีบิดอะไรอีกไหมนะครับอ่ะขึ้นไปเพชร3แล้ว โอเคเดี๋ยวดูกันครับเล่นอีก5รอบบนเพชรนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ตัว meta เก่าๆอ่ะโอเค โอเคเลยครับเมื่อเจอเกียร์แบบนี้ ญี่ปุ่นครับคือต่างชาติจะมีแบบนี้เยอะนะคือตัว Ranger ดีแต่เกียร์คือแบบ ต้องมาเรียนกับ TKrangers นะ อย่างน้อยๆเนี่ยเกียร์ประยุกต์พื้นฐานครับใส่เปราะบางไม่เป็นไร แต่ว่าต้องเป็นประยุกต์ที่แบบว่าใช้ประโยชน์เช่นบางตัวเนี่ยต้องการที่จะนำมาเป็นตัวเสริมอาจจะเป็นแบบเน้น combo ครับหรือว่ามาออก skill ป่วนอะไรโดยเฉพาะเนี่ยก็อาจจะแบบลดแร่เยอะๆหน่อย นะเพื่อที่จะไม่ให้ไปเบียดแร่ตัวอื่นนะครับส่วนตัวอื่นที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็ใส่เกียร์เน้นๆคือผมจะบอกเสมอนะว่าตัวไหนที่เป็นตัวแบกของทีมเรานะครับทำเป็น9ดาวมง9ดาว max เนี่ยพยายามใส่เกียร์ให้มันแบบดีที่สุดเพื่อที่จะให้มันเนี่ยได้ใช้ประสิทธิภาพจริงๆที่เหลือก็เป็นลักษณะของตัวเสริมกันไปนะครับ Ranger ถ้าไม่จำเป็นมากนักนะครับ นะครับถ้ามีเกียร์นะคือบางทีไม่มีเกียร์นะเราก็ต้องยอมรับนะเรื่องของการสอนใส่เกียร์เนี่ยคือบางทีเขามีเกียร์แบบนั้นจริงๆแต่คราวนี้เนี่ยบางทีมีเกียร์แบบนั้นจริงเขาไม่ยอมปรับสลับ นะครับแต่บางคนไม่มีเกียร์จริงก็ต้องยอมรับต้องเข้าใจนะว่าเขาก็ต้องใส่ไปแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าต่างชาติเราเห็นเยอะนะว่าเนี่ยเจอแบบเนี้ย ขนมกรุบนะครับมาแล้วซ่อนเลนโอเคชนะ4ครั้งติดไปเลยครับ ดูดิว่า มันจะจัดอะไรเราขนาดไหนเอาซีโร่ฟุคุไปช่วยกลัวครับ อยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือนะครับ เอาเฮ้ยโอเคโอเคอยู่ โอเคอยู่นะทีมเขาเดี๋ยวดูนะไอตัวเปลี่ยนร่างเนี่ย คือไอที่3ผม บอสซีโอคือเปลี่ยนร่างดีกว่าเดิมเยอะมากคือเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ นี่โดนครับทักปุ๊บมันเปลี่ยนร่างปั๊บเลยครับ นะครับยิ่งเจมม่วงนะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนร่างคือคำว่าใช้ดีในที่นี้คือไม่ต้องมีโดนแน่นอนแล้วมันเริ่มจะเปลี่ยนร่างแบบโดนทั้งแถวครับ เหมือนแบบโดนกวาดค่อนข้างจะเยอะ แต่เน้นย้ำนะมันเป็นเรื่องของแพทนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันอาจจะปรับเข้าสู่สภาพเดิมก็ได้นะครับหรือสัปดาห์หน้านะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุยกันครับในเรื่องของ PVP หมุนเวียนนะครับ นี่ ซ่อนเลนครับคะแนนคูณ2กันไปครับ74อันนี้โอเค เจอคนไทยด้วยนะ ครับซ่อนเลนเนี่ยทำไมของผมไม่ซ่อนเลนต่อเนื่อง ทำไมเป็นแบบนั้น เนี่ยเราก็ไม่ได้ดีหนีไม่ได้ดีทิ้งเจอตัวใหม่เดี๋ยวลองตีดู ยังไม่ได้รีวิวครับโอ้โห แต่ Ranger เขา ก็ถือว่าเกียร์ดีบวกเกียร์มาตรฐานนะครับ แร่อาจจะมีตัวแบกแร่เยอะบ้าง แต่ถือว่าเกียร์ค่อนข้างจะดีอยู่เดี๋ยวลองตีดูว่าแบบเอ้ยโหดแบบนี้ เอาซีโร่ฟุกุไปช่วยจะผ่านได้ไหม อ่ะคอมเมนต์กันเต็มที่ครับอยากรู้ feedback ผมเองก็คือรู้ feedback กันอยู่แล้วว่าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าด่าไม่มีประโยชน์ครับเราต้องการที่จะให้แสดงความคิดเห็นซะมากกว่าว่าแบบต้องการให้ทิศทางเนี่ยมันเป็นแบบไหน ซึ่งมุมมองตรงนี้เนี่ยผมมองว่าคนที่เขาเข้าใจนะครับระบบนะครับแล้วก็สู้ต่อก็มีเยอะเรียกได้ว่าปรับปรุงตัวก็มีอยู่เหมือนกันหรือบางคนก็แบบว่าเฮ้ยบอทมันยากไปก็หยุดพักการตีไปหน่อยซึ่งบางคนอาจจะมี ID น้อยนะแล้วเขาแบบชอบเล่น PVP นะครับผมเองนะจริงๆชอบเล่น PVP นะแต่ว่าไม่มีเวลาเล่นจริงๆ เนี่ยมาเล่นทีก็สุดสัปดาห์นะครับหรือว่าเป็น ID ที่แบบทำคลิปนะครับถึงจะนำมาเล่นนะ นะครับอย่างเงี้ยทีมเนี้ยผมเนี่ยเดิมเป็น ID แห่งสายการบินใช่ไหมก็ไม่บินแล้วครับกลับมาเล่นภาคพื้นไม่ใช้การบินด้วยนะครับแล้วก็ เพิ่มแร่ 1,000 เนี่ย นะครับตัวใหม่ยังไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวผมขอรีวิวพรุ่งนี้วันนี้คือ ดันลีกขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรีวิวนะครับไอตัวซัลลี่มือนะซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็ ใช้ได้นะเนี่ยแล้วก็ผมก็มาเล่นนะครับ combo เพิ่มได้ 1,000 นะครับกับชินจังแล้วก็บากิ จริงๆผมมีโทวะอีกตัวหนึ่งแต่ว่า ไม่มีที่ลงครับไม่มีที่ลงครับอย่างแจ็คเนี่ยผมก็ยังใช้งานอยู่นะ นี่อย่างเงี้ย มันก็ต้องปรับตัวบางทีบอทก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นบางทีบอทก็ไม่โหดขนาดนั้นนะนี่อย่างทีมเนี้ยผมเห็นใจเลยนะครับ นี่อาเบโดโอ้โหจะใส่เกียร์บางไปหน่อยนะ โอ้โหมีโดนแน่นอนครับ โอเคถือว่าเกียร์เขาเนี่ย ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะโอ้แต่ว่าตัวนี้9ดาว max เอามาเดี๋ยวลองดู ตีกันรอบสุดท้ายแล้วกันนะ ซีโร่ฟุคุช่วยได้ นะครับโอ้ยสัปดาห์หน้าซีโร่ฟุคุก็ไม่อยู่แล้วนี่ นะครับสัปดาห์หน้านะครับก็หมุนเวียนนะ buff ไฟกับมืดครับ คาดว่านะครับไฟก็จะถูกนำมาใช้เป็นจำนวนมาก ธาตุน้ำนะผมก็เลยยังมองว่าสมมติชากะอย่างนี้นะเรมอย่างนี้นะผมก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมติมัน buff ไฟแล้วโหดเนี่ยอันน้ำก็น่าจะมาช่วยครับขวางทางได้บ้างนะเพราะว่าไฟดับ buff damage นะ ไฟมืดครับ buff damage ด้วยครับ นี่มืดตัวใหม่ครับเขาก็เลยตามล่าหากันเยอะนะเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนี่โอ้ยชนะได้อยู่ แล้วผมสงสัยไอ้ซ่อนเลนแล้วเนี่ย มันมี bug หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวคงต้องแจ้งตัวเกมครับแจ้งตัวเกมเน้นย้ำนะครับก็ไปที่เพจ Ranger ทางการนะครับก็ ตามโพสต์ต่างๆข้างล่างเขาจะมีลิงก์รับแจ้งปัญหาง่ายๆครับกดไปนะเลือกหมวดหมู่ลองทำดูครับเดี๋ยวก็ได้เองนะครับเพราะว่าเราสามารถแจ้งเป็นภาษาไทยได้ส่วนบางคนเรื่องของ ปัญหาต่างๆเช่นขอเปลี่ยนฐานข้อมูลประเทศใช่ไหมเขามีแบบฟอร์มมีอะไรมาให้ครับก็ ตามนั้นบางคนคือไม่ได้พำนักอยู่ที่ประเทศไทยก็ทำไม่ได้นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นไทยแล้วขอเปลี่ยนไปเป็นญี่ปุ่นเกาหลีก็ไม่ได้นะมีแค่เปลี่ยนของID นอกนะมาเป็น ID ไทยรายละเอียดก็ทำตามนั้นลองทำไปดูครับไม่ได้มีอะไรยากเย็นครับสุดท้ายเดี๋ยวระบบตอบกลับเนี่ยมันก็จะตอบกลับมาเองนะครับว่าอะไรยังไงครับเอาวันนี้มาคอมเมนต์กันนิดนึงชีวิตเป็นยังไงกันบ้างครับพร้อมจะปรับตัวพร้อมจะสู้ต่อคือคอมเมนต์เนี่ยแน่นอนคนที่มีก็รู้สึกว่าเหมือนโดนกระทำนะครับส่วนคนที่ไม่มีบอกว่าดีแล้วจะได้กลับมาสู่สภาพนะส่วนของผมเนี่ยนี่เรมก็ต้องใช้นะครับอัลเบโดก็ต้องใช้ในหลาย ๆ ID เหมือนกันครับผมขึ้นเป็น 9 ดาว max เต็มไปหมดเลยแต่แบบว่ามีบาง ID นะที่อย่างที่ผมบอกว่าผมจะปั้น ID แต่ละ ID เนี่ยไม่ให้มันซ้ำทางกันมากอย่าง ID นี้เนี่ยอม็อบก็ขึ้นไปอม็อบก็ยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิวตอนนี้คือ patch อะไรต่างๆเนี่ยมันยังหวนหวยอยู่ครับยังมึนๆอยู่ครับยังไม่รู้ว่าทิศทางมันไปทางไหนที่แน่ชัดมันต้องรอจับตาดูสักนิดหนึ่งนะว่าแบบเฮ้ยตัวไหนมัน buff ตัวไหนมันดูถึกขึ้นตัวไหนมันดูบางลงครับแต่แฝงคลิแน่นอนว่า bye bye ครับแล้วก็เรื่องของหอคอยก็มี feedback เข้ามาบ้างว่าเฮ้ยเริ่มจะดูง่ายขึ้นบ้างในด่านเก่าๆนะเพราะว่าคงมีการปรับสมดุลกันไปบ้างแล้วนะครับส่วนของใหม่เดี๋ยวต้องรอดูนะยังไม่ได้เล่นเหมือนกันครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคคอมเมนต์มาได้เลยครับซึ่งใครอยากเติมเปิดตัวใหม่นะโหดจริงครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวรีวิวพรุ่งนี้ผมใช้ดูเบื้องต้นเนี่ยเฮ้ยใช้ดีนะถือว่าใช้ดีเลยนะครับในระดับของ Ranger ตัวปกตินะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ร้านเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ 100% ครับเปิดให้บริการเติมเกมมากว่า 5 ปีนะไว้ใจได้ครับ ร้านค้าก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่ารับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS ครับแต่ว่าที่ร้านมีรับกดแพ็คนะสำหรับ Android อันนี้ต้องทักแชทสอบถามรายละเอียดไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็มีรับเติมเกมมืออื่นด้วยนะใครสนใจครับไปเติมได้เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ร้านเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ 100% ใครพร้อมก็ไปจัดกันได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้คอมเมนต์ได้เลยนะต้องการแนวทางมากกว่าคำด่าด่าไม่มีประโยชน์นะครับด่าไปก็ได้แค่สะใจสุดท้ายก็เลิกเล่นกันไปตามสบายครับเพราะว่าด่าไปไม่มีประโยชน์นะแต่ถ้าเกิด feedback แนวทางอะไรประมาณนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเกมมากกว่านะครับว่าเขาจะทำอะไรยังไงครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ